กินเข้าไปสิฉันบอกให้แกกินไง
เกิดเรื่องกับคุณตาจริงด้วย พวกเรารีบไปกันเถอะ
นี่คุณน้าทำอะไรคุณตาคะ
นาไม่ได้ทำอะไรนะคะ
อย่าคิดว่าพวกเราไม่รู้นะ
นานาขอโทษนะคะนาไม่กล้าทำแล้วค่ะต่อไปนี้นาจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
คงจะไม่มีครั้งต่อไปแล้วล่ะค่ะฉันจะจ้างแม่บ้านคนใหม่มาดูแลคุณตาส่วนคุณก็เก็บข้าวของแล้วก็ออกไปจากบ้านของฉันซะ
หนูเยลลี่คะหนูเยลลี่ให้โอกาสนานะคะหนูเยลลี่ช่วยลบคลิปให้นาหน่อยได้ไหมคะ ที่บ้านนาค่ะมีคนแก่ที่ต้องดูแล ไหนจะลูกเล็กเด็กแดงตั้งหลายคนนาคนเดียวอ่ะดูแลคนทั้งบ้านเลยนะคะ ถ้าคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปอ่ะต่อไปอ่ะนาคงหางานทำไม่ได้แล้วค่ะ หนูเยลลี่คะ นาไม่กล้าทำอีกแล้วค่ะจริงๆนะคะ หนูเยลลี่ช่วยลบคลิปให้นาทีเถอะนะคะ นะคะ นาขอร้องละค่ะ นาไหว้แล้วค่ะลบคลิปให้นาเถอะนะคะ
ต่อไป ถ้าได้งานใหม่ ห้ามทำแบบนี้อีกนะคะ
นาจะไม่ทำแล้วค่ะ
พี่เฟอร์ลบคลิปเถอะนะคะ
หนูเฟอร์จ๊ะลบให้นาเถอะนะจ๊ะ นาขอร้องล่ะ
พี่เฟอร์ ต่อไปเขาไม่กล้าทำแล้วล่ะค่ะ
นะขอบคุณหนูสองคนมากนะจ๊ะ คุณอาร์ตคะฉันขอโทษนะคะ
คุณตา คุณตาเป็นไรหรือเปล่าคะ คุณน้ามาที่นี่ทำไมคะ ที่นี่ไม่ต้อนรับคุณ ออกไปจากบ้านฉันได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวดิ
นี่ว่าคุณเป็นใครเนี่ย นี่จะทำอะไรอะฮะ ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้นะ ถ้าไม่อย่างนั้นฉันจะแจ้งตำรวจ
เมื่อวานหลังจากที่ฉันออกไป ฉันไปตรวจที่โรงพยาบาลมาและผลออกมาชัดเจนว่าร่างกายฉันบาดเจ็บจากการถูกทำร้ายร่างกาย ไหนเธอบอกมาสิว่าเธอจะชดใช้ยังไง
นี่มันหมายความว่าอะไร นี่คุณกะจะมาข่มขู่ฉันใช่ไหม เมื่อวานตอนที่คุณออกไป ยังไม่มีรอยพวกนี้เลยนะ แล้วรอยฟกช้ำพวกนี้มันมาจากไหน มันเกี่ยวอะไรกับฉันไม่ทราบ
อ้าวอ้าวพูดอย่างนี้ก็สวยเลยเมื่อวานตอนแม่ฉันออกจากบ้านหลังเนี้ย ก็มีรอยพวกนี้อยู่แล้วต่างหาก
ในเนี้ยมันระบุชัดเจนว่ารอยฟกช้ำพวกเนี้ย เกิดจากการที่ฉันถูกกระแทกอย่างหนัก ถ้าพวกเธอไม่ยอมจ่ายค่าเสียหายเธอเจอดีแน่
พวกแกนี่จริงๆเลยนะทำได้แม้กระทั่งคนแก่แม่ฉันก็สัตว์ตื่นแต่เช้าเพื่อไปดูแลคุณตาของพวกแกทำให้ทุกอย่างตั้งแต่เช้าเย็นๆ พวกแกยังทำแบบนี้กับแม่ของฉันอีกนี่ฉันพูดด้วยเหตุและผลเลยนะเอาเป็นว่า ห้าแสนบาทถ้าอยากให้เรื่องมันจบง่ายๆก็จ่ายเงินมา
นี่กะจะเอาให้ได้เลยใช่ไหม เมื่อวานฉันเห็นว่าไหว้ขอร้องอ้อนวอนทำตัวน่าสงสาร ฉันก็เลยยอมลบคลิปให้ไม่เอาเรื่องอะไรแต่มาวันนี้ทำไมคุณถึงทำกับฉันแบบนี้ พวกคุณนี่โคตรจะเลวเลยอะ
อย่ามาพูดมากหน่อยเลยฉันจะถามเธออีกครั้งเดียวนะ ว่าเธอจะชดใช้ยังไง
ไม่มีทาง พวกเราจะไม่ชดใช้อะไรทั้งนั้น
แกพูดอะไรของแก ฮะ นี่จะไม่จ่ายใช่ปะหื
เฮ้ยนี่จะทำอะไรอะ
ฉันจะบอกอะไรพวกแกให้นะถ้าวันนี้ฉันกับแม่ไม่ได้เงินกลับบ้านไปอ่ะพรุ่งนี้ แกเตรียมรอรับหมายฟ้องได้เลย
ก็เอาสิคะจะแจ้งตำรวจหรือฟ้องร้องพวกเราเลยก็ได้แต่คุณอย่าคิดนะคะว่าพวกคุณฉลาดอยู่พวกเดียวพวกฉันก็ไม่ได้โง่เหมือนกัน
ไหนพวกเธอบอกว่าลบคลิปนี้แล้วไง
คุณทำร้ายร่างกายนายจ้าง ส่วนลูกชายของคุณบุกรุกบ้านผู้อื่นและขโมยทรัพย์สินพวกคุณทั้งคู่มีความผิดเหมือนกันและตอนนี้ พวกคุณก็เข้ามาข่มขู่พวกฉันถึงในบ้านทุกคำพูดของพวกคุณถูกบันทึกอยู่ในกล้องวงจรปิดหมดแล้วให้ฉันแจ้งตำรวจเลยไหมคะ
ไม่ค่ะไม่แจ้งค่ะนาผิดเองค่ะนาแก่แล้วเลยสับสนนิดหน่อยนะคะ เฮดกลับลูก
ฟังให้ดีนะในฐานะฉันที่เป็นทนายความของบ้านหลังนี้ฉันขอแจ้งให้พวกคุณทราบว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นวันนี้ ฉันจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด นี่ค่ะนามบัตรของฉัน
คือว่า คือว่านาขอโทษนะคะนาขอโทษจริงๆนาผิดไปแล้วนาผิดเองอะที่ติดใจอยากจะเอาความ นานี่มันไม่ได้เรื่องจริงๆนาขอร้องแล้วค่ะอย่าเอาเรื่องพวกเราเลยนะคะ
เลิกเล่นละครบทเดิมได้แล้วค่ะ ฉันบอกเลย ว่าฉันจะเอาเรื่องคุณให้ถึงที่สุด
พวกเราเคยให้โอกาสคุณแล้วแต่เพราะตัวคุณเองที่ไม่กลับตัวกลับใจ เลยทำให้เรื่องเล็กๆแบบนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่ ฉันขอแนะนำนะคะ ว่าตอนนี้ให้พวกคุณไปหาทนายมาช่วยไกล่เกลี่ย แล้วก็อยู่นิ่งๆรอรับหมายศาล เราเจอกันที่ศาลนะคะ